พี่ชูชัยเนี่ยคือรวยมาตั้งแต่เด็กเลยป่ะเกิดมาก็คือรวยเลยอย่างนี้ไหม
เกิดมาจนเลยติดลบด้วย
จนของพี่คือยังไงที่เรียกว่าจน
คือทุกวันนะตื่นมาเราจำความได้เลย ที่บ้านพ่อแม่ทะเลาะกันทุกวัน แค่นั้นไม่พอ
ที่บ้าน
ทั้งซอยเลยเป็นสลัมคนจีนนะยังไม่เคยมีวันไหนที่ไม่ได้ยินเสียง ทะเลาะกัน
ทะเลาะก็ไม่ใช่บ้านเราบ้านเดียวด้วยถ้าอยู่ในสังคมนะ
เดี๋ยวบ้านโน้นทะเลาะกันเดี๋ยวบ้านนี้ตีกันเด็กตีกันบ้านโน้นตีกับบ้านนี้คือมันมีแต่ความวุ่นวาย
พี่มีพี่น้องกี่คนคะ
12 คน
พี่เป็นคนที่อะไร
พี่คนที่8
ที่ว่าลำบากลำบากขนาดไหน
ก็ไม่มีจะกินค่าเทอมพี่ก็ไม่มีจะจ่ายจนพี่อดสอบอะแต่ว่าเสื้อผ้านี่จะเป็นอย่างนี้เลยนะจะต้องเอาเสื้อของพี่ชายตกทอดตกทอดแล้วก็มาตาโรงเรียนมาแกะแล้วมาเย็บใหม่ พอย้อนกลับไปโอ้โหบ้านกูจนขนาดนี้เลยเหรอ
อืม อือฮึ
แล้วพอไปดูบ้านนะฉันอยู่ได้ยังไง
อาหารการกินเราเคยอดไหม
แม่เป็นคนใจใหญ่มากคือยังไงลูกกูไม่อดแต่ไม่ได้กินของดีนะ
อือฮึ
จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยคือพ่อทะเลาะกับคุณแม่แรงมากเอาชามเชิมเนี่ยทุ่มลงไปกับพื้นเลยจนแม่วิ่งไปร้องไห้หลังบ้านแล้วเราก็ไปกอดแม่
อือฮึ
แล้วแม่บอกไม่มีตังค์
อือฮึ
เรารู้เลยว่าฉันต้องให้รักแม่ฉันจะต้องทำให้แม่ฉันมีความสุขให้ได้
ตอน5 ขวบเลย
5 ขวบพี่เริ่มรู้แล้ว
อะไรคือจุดเปลี่ยนในชีวิตพี่ที่แบบเริ่มจะมามีเงินเริ่มทำงานเป็นตอนอายุเท่าไหร่คะ
พอพี่สาวคนนี้แหละเป็นคนที่ได้ร้าน gift shop ที่อินทาเป็นร้าน gift shop ขายตุ๊กตาขาย cushion ขายปลอกหมอนพี่ก็บอกพี่สาวพี่เลยว่า เดี๋ยวจะไปขายเองไม่อยากเรียนแล้วแต่เรารู้อย่างเดียวว่าถ้าฉันขายไม่ได้พูดไม่ได้กูก็ไม่ได้ตังค์กูต้องทำให้ได้ประมาณตอนนั้นน่าจะประมาณ14-15พี่ก็สังเกตเอ๊ะบนอินทาเนี่ยคนขายจิวเวลรี่เยอะมากแต่ร้านเรากำลังปิด2 ทุ่มแต่ร้านอื่นกำลังขายของ เราก็เลยบอก เจ้เรามาขายจิวเวลรี่ดีกว่าไหมคนเต็มเลยอยากขายจิวเวลรี่แล้วเธอจะขายได้เหรอ
อืม
ไม่ลองก็ไม่รู้เจ้ลองดูสิก็ของมาขาย30วงยังจำแม่นเลยนะอยู่ในกล่องไงแต่ก็บังเอิญมีวันหนึ่งยายแหม่มคนฝรั่งเศสซื้อไปต้อง 5-6 พัน
อืม
โอ้ยเราดีใจมากเลย พอมันซื้อเสร็จปุ๊บ3 อาทิตย์มันเขียนจดหมายมาเพราะร้านพี่ติดไปรษณีย์
อืม
บอก this ring นะ value ที่ฝรั่งเศสนะ3 เท่ามันดีใจมาก
อืม
เดี๋ยวมันจะ recommend friend มันมาซื้อ ทีนี้ทุกคนมาเป็นแรงบันดาลใจนะ ดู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 ซื้อนู่นซื้อนี่เสร็จ พี่จะต้องปิดท้ายด้วยขายแหวน
ทีนี้พี่ได้จับเงินล้านครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่ตอนนั้นมาขาย 11
พี่จับเงินล้านเมื่อตอนพี่สร้างแบรนด์พี่แล้ว
อืม
แบรนด์พี่เอง James Peace by ชูชัย20
ค่ะ
กว่า
20กว่าพี่เป็นเจ้าของแบรนด์เพชรแล้วเหรอ ดังจากอะไรชูชัยคือออกทีวี
คือนิสัยพี่เนี่ยเวลาทำอะไรต้องเป็นหนึ่ง พอหลังจากพี่ขายฝรั่งปุ๊บพี่มาสร้างแบรนด์พี่เนี่ยพี่จะเดินพวก ชิดลม เดิมเพนินซูล่าก็เมื่อก่อนจะมีร้านแฟรงค์ร้านอะไรดังหมดเลย ชิ้นใหญ่ๆหมดเลยกูต้องขายให้ได้
อื ม
ถ้าฉันขายอย่างนี้ได้ เดี๋ยวกูจะต้องเป็นร้านเพชรที่ดังที่สุด พี่จะเป็นคนเวลาทำอะไรพี่จะต้องเป็นที่หนึ่งเสมอ ยากมากนะ อยู่อินทาที่จะให้ไฮโซมาซื้อ พี่ก็เลยออก exhibition ออก exhibition นู้นนี่ แต่ทุกครั้งที่ออก exhibition พี่กวาดลูกค้ามาหมดเลย จนอีร้านข้างๆอีนี่เป็นใคร
อืม
เพราะเทคนิคการขายหรือแบบพี่มันสวยไง
พี่ไหนๆคือมาบ้านพี่แล้วอะอยากจะดูตู้เสื้อผ้าพี่อยากรู้ว่าคุณชูชัยอะเวลานอนเขาใส่อะไรนอน
ได้
แล้วไม่ใช่แค่ชุดนอนอยากรู้ว่าเวลาที่คุณชูชัยเขาออกรบเนี่ยชุดแม่ทัพเขาเป็นยังไง
จีสติงสิคะ จีสติงสิคะ
อ่าพี่นำเลยค่ะนำเลยค่ะ